สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคย หลายๆคนก็อาจจะทราบผลการแข่งขันกันแล้วนะครับที่คาวาซากิฟรอนตาเล่สามารถเอาชนะอุราวะเรดไดมอนด์ไปได้ด้วยสกอร์2-1 ซึ่งเกมนี้ชนาธิปสรงกระสินธ์ของเราก็ได้ลงสนามเป็นตัวจริงอีกหนึ่งนัด เท่ากับว่าเจ้าตัวลงสนามเป็นตัวจริง 5 นัดติดต่อกัน ซึ่งนัดนี้ก็ลงเล่นเยอะกว่าทุกนัดนะครับมีเวลาในสนาม 75 นาที ส่วนฟอร์มโดยรวมของชนาธิปในนัดนี้ก็ถือว่าทำได้ดีขึ้นตามลำดับ ซึ่งนัดนี้ก็ต้องบอกว่าเล่นได้เข้าขากับเพื่อนแบบยอดเยี่ยมนะครับ คือสามารถเล่นชิ่ง 1-2 กับเพื่อนแบบเหมือนเล่นลิงชิงบอล ซึ่งนัดนี้ชนาธิปก็ถือว่าทำได้ดี โดยมีส่วนในการสร้างสรรค์เกมรุก ครึ่งแรกเนี่ยชนาธิปโดนบีบพื้นที่ให้เล่นยากในฝั่งซ้ายนะครับ เพราะว่าอุราวะเรดเข้าหาตัวเร็วมากในเกมนี้ทำให้ชนาธิปเองเล่นยากในครึ่งแรกนะครับ ส่วนครึ่งหลังชนาธิปก็มีพื้นที่ให้เล่นมากขึ้นทำให้เจ้าตัวสามารถสร้างสรรค์เกมรุกให้กับทีมได้ค่อนข้างดีเลยในครึ่งหลังนะครับ ก็ถือว่ามีทิศทางที่ดีสำหรับชนาธิปในคาวาซากิฟรอนตาเล่ส่วนความคิดเห็นของแฟนบอลฟรอนตาเล่จะว่ายังไงกับฟอร์มของชนาธิปในนัดนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าชื่นชมชนาธิปกันส่วนใหญ่ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันเลยดีกว่านะครับ ได้บอกว่าชนาธิปวันนี้เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมกว่าที่ผ่านมา คอมเมนต์ต่อมาครับ ชนาธิปกับวากิซากะสามารถเล่นร่วมกันได้ไหม เกมนี้ชนาธิปกับวากิซากะเล่นร่วมกันได้อย่างเข้าขาเลยนะครับ คือคนหนึ่งจ่ายคนหนึ่งมารับบอล คนหนึ่งออกบอล คนหนึ่งก็มาแทนตำแหน่ง ซึ่งต้องบอกเลยว่าตำแหน่งกองกลางวันนี้ถือว่าเชื่อมกันได้ดีนะครับ มาต่อที่คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ ได้บอกว่าชนาธิปมีร่างกายที่โทรมเกินไป และการเข้าปะทะตัวของอาซึกิก็กลายเป็นการฟาวล์ทันที ชนาธิปได้รับใบเหลืองไปแล้ว 3 ใบนะครับ จากการลงเล่น 5 นัด ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ ซึ่งก็เห็นไม่บ่อยที่ชนาธิปจะได้รับใบเหลืองในเจลีกนะครับ เพราะว่าเป็นผู้เล่นที่เล่นเกมรุก คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ ได้บอกว่าวันนี้ชนาธิปถือว่าเล่นได้ดีมากขึ้นกว่าเดิม เริ่มเข้าที่แล้ว ถามว่าเล่นได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมไหม ก็เล่นได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูนะชนาธิปเริ่มปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมได้ สามารถเล่นบอลชิ่ง 1-2 จังหวะเดียวกับเพื่อนได้ แล้วก็เคลื่อนที่รับบอลได้อย่างเนียนตานะครับ อีกไม่กี่นัดก็น่าจะเต็ม 100% นะครับ มาต่อที่คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ ได้บอกว่าชนาธิปเล่นดี แต่รู้สึกว่าไม่มีอนาคตหรือดีแค่จุดเดียว คอมเมนต์ต่อมาครับ ชนาธิปทำได้ดี แต่ถ้ามองโดยรวมยังไม่เข้าใจกันมากเท่าไหร่ คอมเมนต์ต่อมาครับ การเลี้ยงบอลของชนาธิปได้ผล เขาต้องการเลี้ยงทะลุผ่านผู้เล่นอุราวะ ครึ่งแรกเนี่ยชนาธิปแทบจะเล่นบอลได้ไม่กี่จังหวะนะครับ คือได้บอลปั๊บก็แปะคืนเพื่อนเลย เพราะว่าผู้เล่นอุราวะเข้าหาตัวเร็ว ส่วนครึ่งหลังเหมือนโอนิกิปรับแผนการเล่นในเคลื่อนที่รับบอลกันมากขึ้นนะครับทำให้พื้นที่มันเปิดแล้วก็ชนาธิปลงมาล้วงบอลต่ำทำให้เจ้าตัวสามารถสร้างสรรค์โอกาสในเกมรุกได้ค่อนข้างดีเลยในครึ่งหลัง โดยทำได้ดีในหลายๆจังหวะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับได้บอกว่า ฉันเข้าใจว่าต้องการใช้ชนาธิปเพราะจ่ายเงินเป็นจำนวนมากแต่ฉันคาดหวังเซโกะมากกว่าชนาธิป ซึ่งเซโกะเองตอนนี้ก็ยังไม่ได้ลงสนามนะครับซึ่งซื้อตัวมาจากโออิตะตรินิตะเป็นผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางเหมือนกัน มาต่อที่คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับได้บอกว่า ชนาธิปยังไม่ดีพอจังหวะยังไม่ตรงกัน อย่างที่บอกครับชนาธิปยังไม่เต็ม 100% แต่ก็ถือว่ามีทิศทางที่ดี คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับชนาธิปเข้าใจแนวรับได้ระดับหนึ่งแล้ว คือ 2-3 นัดหลังคอมเมนต์ของแฟนบอลฟอนตาเล่จะบอกว่าชนาธิปเล่นเกมรับได้ไม่ดีซึ่งนัดนี้คอมเมนต์ของฟอนตาเล่ก็ได้บอกว่าเขาเริ่มเข้าใจแนวรับแล้ว คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับได้บอกว่า ชนาธิปอาจจะไม่ได้เลี้ยงบอลแทนคาโอรุมิโตมะแต่ฉันคิดว่าเขาสามารถสร้างจังหวะและพัฒนาการใหม่ๆได้ตั้งหน้าตั้งตารอดูทุกแมตช์เลย คือการที่ฟอนตาเล่ซื้อชนาธิปเข้ามาไม่ได้มาแทนคาโอรุมิโตมะนะครับซึ่งเป็นอดีตปีกซ้ายของคาวาซากิฟอนตาเล่ที่ตัวนี้ย้ายไปยุโรปเรียบร้อยแล้วนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับได้บอกว่าอย่างที่คาดไว้ดูเหมือนยากสำหรับคาวาซากิที่จะคว้าแชมป์เป็นสมัยที่ 3 ติดต่อกันนั่นคือการมีตัวหลักและผู้เล่นหลายคนย้ายออกไปดูแล้วการเสริมกำลังนั้นยากสำหรับชนาธิปเพียงคนเดียว คอมเมนต์ต่อมาครับฉันสงสัยว่าชนาธิปมีความท้าทายมากมายในการเลือกและเปลี่ยนการเล่นหรือไม่ คอมเมนต์ต่อมาครับ อยากรู้จังว่าชนาธิปจะทำอะไรโดยส่วนตัวแล้วไม่ว่าเขาจะเล่นแดนกลางได้ดีแค่ไหนถ้าเขาไม่สามารถมีส่วนสำคัญในแนวรับด้านซ้าย ผมคิดว่าการเสริมกำลังมันกำลังล้มเหลว คอมเมนต์ต่อมาครับ จำนวนใบเหลืองสะสม 3 ใบใน 4 เกมของชนาธิปนั้นถือว่าเยอะมากแต่ฉันคิดว่ามันเป็นข้อพิสูจน์ว่า เขาพยายามอย่างเต็มที่ในการเล่นเกมรับในทุกๆเกมจริงๆปกติชนาธิปจะไม่ได้รับใบเหลืองบ่อยขนาดนี้นะครับซึ่งก็งงว่าทำไมชนาธิปโดนใบเหลืองบ่อยทั้งที่เป็นผู้เล่นเกมรุกตำแหน่งแดนกลางมาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับได้บอกว่าชนาธิปวันนี้เล่นได้ดีเลยโดยเฉพาะเกมรุกที่ทำได้ดีจริงครับคอมเมนต์นี้เกมรุกชนาธิปทำได้ค่อนข้างดีในวันนี้ คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับได้บอกว่า ชนาธิปเล่นเนียนจนรู้สึกดี ต่อมาครับชนาธิปเล่นอันตรายเกินไปจริงไหม ท้ายที่สุดผู้ตัดสินทำมากเกินไปในฤดูกาลนี้ คอมเมนต์นี้ก็พูดถึงจังหวะที่ชนาธิปได้ใบเหลืองนะครับปฏิเสธไม่ได้นะครับเพราะว่าเข้าอันตรายจริงๆมาต่อที่คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับได้บอกว่า สึคางาวะเริ่มชินกับเกมนี้แล้ว ภาระของชนาธิปก็เริ่มเบาลงเป็นผลให้ภาระของวากิซากะลดลงและสามารถสร้างสรรค์เกมที่ดีคอมเมนต์ต่อมาครับ คาวาซากิวางชนาธิปให้อยู่ในตำแหน่งด้านซ้ายจริงๆคอมเมนต์ต่อมาครับ ตำแหน่งชนาธิปของคาวาซากิครั้งนี้ดีกว่าซูเปอร์คัพรอบที่แล้วความสามารถของชนาออกมาแล้ว นัดที่แล้วที่เจอกับอุระวะในตอนนั้นในครึ่งแรกเนี่ยชนาธิปเล่นปีกซ้ายนะครับแล้วก็มาเล่นในตำแหน่งกองกลางในครึ่งหลัง คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับชนาธิปเขาไม่สามารถทำอะไรในซูเปอร์คัพนัดที่แล้วแต่ครั้งนี้เขาแสดงให้เห็นถึงความแตกต่าง คอมเมนต์ต่อมาครับยอดเยี่ยมจริงๆที่ซึคางาวะเล่นได้ดีเมื่อเวลาผ่านไปและชนาธิปก็เล่นได้ดียิ่งขึ้นในแต่ละนัด แต่ละคอมเมนต์ก็ชื่นชมชนาธิปกันส่วนใหญ่นะครับว่านัดนี้เล่นได้ดีเข้าใจระบบในทีมมากขึ้น คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับได้บอกว่า ชนะ 2-1 จากโอกาสเล็กน้อยแต่ชนาธิปยังต้องการความเข้าใจในทีม ก็อย่างที่บอกครับชนาธิปตอนนี้ยังปรับตัวไม่ได้ 100% ก็ยังต้องปรับตัวในอีกหลายๆจังหวะ คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับได้บอกว่าเกมรับเหนียวด้านซ้ายจนเกมด้านขวาฟื้นชนาธิปโทโนะและสึคางาวะเก่งจริงๆในครึ่งหลังต้องขอบคุณตำแหน่งปีกซ้ายที่ทำให้เราสามารถฉวยโอกาสของเราเอาไว้ได้สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับเราฉันดีใจที่ชนะ และคอมเมนต์สุดท้ายครับที่นำมาให้ชมกันในคลิปนี้ ก็ได้บอกว่าชนาธิปค่อยๆปรับตัวเข้ากับแท็กติกต่างๆของทีมและฉันดีใจที่เขาเคลื่อนบอลไปในทางที่ดีหลังจากนี้รอประตูแรกและการแอสซิสต์พร้อมกันอันที่จริงฉันคิดว่าเขาต้องการพื้นที่ที่ใหญ่ขึ้นในการเล่น ก็ต้องรอให้ชนาธิปปรับตัวได้แบบ 100% ก็น่าจะได้เห็นประตูแรกและก็แอสซิสต์แรกมานะครับ นี่ก็เป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งของแฟนบอลฟรอนตาเล่ที่แอดได้นำมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันซึ่งก็ยังมีอีกเยอะมากมายนะครับซึ่งนัดหน้าคาวาซากิฟรอนตาเล่จะพบกับกัมบะโอซาก้าในวันอาทิตย์ที่ 6 มีนาคมก็รอชมรอติดตามเชียร์ชนาธิปไปด้วยกันนะครับส่วนคลิปนี้แอดก็มีเพียงเท่านี้หากชอบการนำเสนอความคิดเห็นแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับคอมเมนต์แฟนบอลคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ